ตะปาปาเป็นตำแหน่งพระราชานะพระราชาของศาสนจักรคริสตจักรก็ใช้คำว่าสันตะปาปาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเรา เรียกท่านหรือว่าใช้คำที่เกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยต้องใช้คำราชาศัพท์ ต้องใช้คำราชาศัพท์เพราะมีตำแหน่งเทียบเท่าพระราชา สมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ก็ที่อยู่ของท่านก็คือ นครรัฐวาติกัน ตั้งอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี นครรัฐวาติกันเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งเลยประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ยกให้เป็นพื้นที่พิเศษของคริสตจักร มีที่ตั้งของสำนักวาติกันก็เป็นที่ทำงานใหญ่ของ ของคริสตจักรโรมันคาทอลิกมีมีอิทธิพลมากมีเงินมากด้วย นะ มีเงินทุนมากมีเงินมากแล้วก็มีอำนาจมากสมัยก่อนเนี่ยมีอำนาจเหนือพระราชาด้วย สั่งให้พระราชาทำอะไรก็ได้ สมัยก่อนนะ ใครที่ไม่เชื่อฟังหรือนอกรีต มาขัด หรือว่ามาแย้งคำสอนของศาสนาเนี่ยเขา ก็ใช้วิธีการลงโทษด้วยความรุนแรง ประเทศไหนจะไปยึดประเทศไหนจะไปตั้งอาณานิคมที่ไหนต้องถามโป๊ปก่อน ก็มีมาแต่ดั้งเดิมอะศาสนจักรเนี่ย สำหรับสันตะปาปาเนี่ยนะ ที่สิ้นพระชนม์เนี่ยชื่อฟรานซิสเป็นสันตะปาปาองค์ที่ สองร้อยหกสิบหก องค์แรกเนี่ย ก็สมัย พระเยซูสิ้นพระชนม์น่ะก็พันกว่าปีมาแล้ว องค์แรกชื่อ เปโตรนักบุญเปโตรนักบุญเปโตรเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสองสาวก ของพระเยซูก็เรียกว่าทันพระเยซู ก็เหมือนกับว่าพระเยซู สิ้นพระชนม์ไปเนี่ยก็มี นักบุญเปโตรเนี่ยเป็นตัวแทนดูแลพระศาสนาต่อจากพระเยซู ถ้าเปรียบเทียบกับเราตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยก็มีพระมหากัสสปะเนี่ยนะ เป็นผู้ดูแลพระสงฆ์ เปรียบนักบุญเปโตรครับก็คล้ายๆพระมหากัสสปะนั่นแหละ บุญเปโตรเนี่ยเป็นคนแรก คนแรกแล้วก็สืบทอดมาเรื่อยจนคนที่สิ้นพระชนม์เนี่ยก็สองร้อยหกสิบหก พอสิ้นพระชนม์เนี่ย เขาตั้งศพที่ไหนก็ตั้งศพที่นครรัฐวาติกัน ที่ประทับของพระสันตะปาปาเขาเรียกวังวาติกัน แล้วตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ที่วังวาติกัน แล้วก็จะเคลื่อนย้ายศพมามาทำพิธีศพที่วิหารเซนต์ปีเตอร์ แล้วก็เคลื่อนไปฝังที่วิหาร แมรี่ เซนต์แมรี่ ตั้งศพที่หนึ่งฝังที่หนึ่ง ไอ้การจะไปฝังที่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ พินัยกรรมของสันตะปาปาที่เขาสิ้นพระชนม์ โป๊ปฟรานซิสท่านเขียนพินัยกรรมไว้ให้ฝังที่วิหารเซนต์แมรี่ ท่านเป็นคนเรียบง่ายนะท่านก็สั่งไว้ว่าให้ใช้โลงธรรมดาโลงไม้ธรรมดา ไม่ต้องทำอะไรให้มันหรูหราอะไร ตอนที่พระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์เนี่ย พิธีกรรมแรกเลยของเขานะก็คือการถอดแหวน ก็น่าจะเป็นว่าพระสันตะปาปาจะมีแหวนประจำพระองค์ที่เป็นสัญลักษณ์ของสันตะปาปา ถอดถอดแหวนออกไอ้แหวนนี่เขาเรียกว่าแหวน แหวนชาวประมง แหวนชาวประมงหรือว่าแหวนนักบุญเปโตร นักบุญเปโตรที่ว่าเป็นสันตะปาปาองค์แรกนะครับ ก่อนที่จะไปเป็น นักบุญเนี่ยเขาเป็นชาวประมงมาก่อน แล้วก็เป็นธรรมเนียมว่าใครเป็นสันตะปาปาต้องใส่แหวนชาวประมง พอสิ้นพระชนม์ก็ต้องถอดออกถอดออกแล้วทุบทิ้งเลย องค์ใหม่มาก็ว่ากันใหม่นะ ตอนนี้ก็ตอนนี้น่าจะตั้งพระศพอยู่ที่ วังวาติกัน แล้วก็จะมีกำหนดการเคลื่อนพระศพมาทำพิธีที่วิหารเซนต์ปีเตอร์เนี่ย ก็อยู่ในนครวาติกันนะเซนต์ปีเตอร์เนี่ย ก็เท่าที่ฟังข่าวเนี่ยก็ผู้นำประเทศ ที่ก็มาครบเลยนะโดนัลด์ทรัมป์ก็มา ตามกำหนดการนะ พอพิธีเสร็จก็จะไปมีพิธีฝังอีกที่วิหารเซนต์แมรี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่ อันนี้ไปทำที่วิหารซิสติน วิหารซิสตินที่มีรูปเขียน ของไมเคิลแองเจโลนั่นแหละ วิธีการคัดเลือกโป๊ปองค์ใหม่ พระองค์ประทับอยู่ที่นครวาติกัน พอพระองค์สิ้นพระชนม์เนี่ยก็ตั้งพระศพทำพิธีที่วิหารเซนต์ปีเตอร์ ถ้าเราดูข่าวเนี่ยเขาก็จะทำการเคลื่อนย้ายมาที่ ลานวิหาร จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ พระองค์สั่งไว้ว่าให้จัดพระศพอย่างเรียบง่าย ที่เห็นในภาพเนี่ยโลงโลงศพของพระองค์เนี่ยทำด้วยไม้เรียบนะ ไม่ได้ทำสีอะไร ที่ฝาโลงก็เป็นรูปไม้กางเขนสีขาว พระองค์ ทำพินัยกรรมเขียนไว้ว่า ให้นำพระศพของพระองค์เนี่ยไปฝังที่วิหารเซนต์แมรี่ ตอนนี้ก็ ทำพิธีอยู่ที่วิหารเซนต์ปีเตอร์พิธีศพ หลังจากฝังพระศพแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพิธีการเลือก พระสันตะปาปาองค์ใหม่ การเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่เนี่ยเขาก็เลือกจาก พระคาร์ดินัล พระคาร์ดินัลก็คือพระราชาคณะชั้นสูง ถ้าเทียบกับ ของเราก็น่าจะเป็นระดับสมเด็จพระราชาคณะ สมเด็จพระราชาคณะของเราเนี่ย มีสิบ สิบเอ็ดรูป จากพระทั่วประเทศพระทั่วประเทศน่าจะเป็นประมาณสองร้อยรูป สองแสนรูป ก็ถือว่าการที่จะขึ้นมาเป็นระดับสมเด็จพระราชาคณะเนี่ย ก็ต้องมีคุณสมบัติดีเยี่ยม พระคาร์ดินัลก็เหมือนกันก็เรียกว่าเป็น พระราชาคณะนักบวชชั้นสูงรองจากพระสันตะปาปา ทั่วโลกเนี่ยมีประมาณสองร้อยห้าสิบรูป พระคาร์ดินัลเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบรูปทั่วโลก แต่ว่าเขาจะคัดเลือก ให้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้ารูป มีกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครอายุเกินแปดสิบ ก็จะไม่ได้รับการคัดเลือก ให้อยู่ในหนึ่งร้อยสามสิบห้ารูป การเลือกก็คือเลือกกันเองนี่แหละในหนึ่งร้อยสามสิบห้ารูปเนี่ยก็จะมีหนึ่งรูปที่ได้เป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่ เมืองไทยก็มีนะเมืองไทยก็เท่าที่ทราบจะมีสามรูปแต่ว่าไม่รู้จะได้รับเลือกไปกี่รูป เมืองไทยก็มีพระคาร์ดินัลเหมือนกันที่เป็นของคริสตจักรเขา สำหรับการเลือก พระสันตะปาปาองค์ใหม่เนี่ยก็ เลือกที่นครวาติกันแหละ แต่ว่าใช้โบสถ์อีกหลังหนึ่ง โบสถ์ซิสตีน นะตั้งพระศพที่วิหารเซนต์ปีเตอร์ก็เป็นโบสถ์เหมือนกัน ฝังพระศพที่วิหารเซนต์แมรี่เลือกสันตะปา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 องค์ใหม่ที่ วิหารซิสตีน วิหารซิสตีนเนี่ยไม่ใหญ่หรอกบางทีเขาใช้คำว่าวิหารน้อย ไม่ใหญ่ก็คือ ยาวสี่สิบเมตรกว้างสิบสามเมตรสูงยี่สิบ แต่ว่าวิหารซิสตีนเนี่ยมีชื่อเสียง นักท่องเที่ยวที่จะไปกรุงโรมเนี่ยก็จะต้อง มีโอกาสก็ต้องไปแวะที่วิหารซิสตีนเนี่ย ที่ว่าดังเนี่ยเพราะว่ามีรูปเขียน เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ของไมเคิลแอนเจโล ถ้าใครเรียนศิลปะเนี่ยแล้วมีคนถามว่า ภาพจิตรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสวยงามที่สุดในโลก คือที่ไหนก็ต้องบอกว่านี่แหละ จิตรกรรมของไมเคิลแอนเจโลที่วิหารซิสตีนนครวาติกัน ถ้าเรานึกถึงรูปภาพจิตรกรรมที่ว่า ดังที่สุดในโลกเนี่ยเราอาจจะนึกถึงภาพโมนาลิซา รูปภาพโมนาลิซาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส ประเมินค่าไม่ได้เขียนโดยเลโอนาร์โด ดาวินชี ดาวินชีเนี่ย ก็เกิด รุ่นรุ่นเดียวกับไมเคิลแองเจโลนี่แหละ ดาวินชีเป็นรุ่นพี่ไมเคิลแองเจโล ดาวินชีเนี่ยจะเก่งเรียกว่าเก่งเรื่องการเขียนรูปน่าจะมากกว่า คนที่เขียนรูปโมนาลิซาเนี่ย เมื่อปีที่แล้วมีข่าวว่าเขา ไปค้นพบเจอภาพสเก็ตนะภาพร่างเขียนด้วยดินสอของดาวินชี ปรากฏว่ามีการประมูลกันได้ราคาหลายสิบล้านยูโร ถือว่าเป็นศิลปินอันดับหนึ่งของโลกก็ได้ ในเรื่องการเขียนจิตรกรรม รุ่นน้องก็คือ ไมเคิลแองเจโลสมัยก่อนที่ ทำงานศิลปะก็แข่งกันแหละ แต่ว่าไมเคิลแองเจโลมีความโดดเด่นเรื่องงานประติมากรรมการแกะสลักหินอ่อน รูปแกะสลักหินอ่อนที่ งดงามที่สุดในโลกก็ต้องไมเคิลแองเจโล รูปเดวิดนะเป็นรูปชายหนุ่ม ในท่ายืนยืน ในท่ายืน แล้วก็ เรียกว่าหย่อนขาหน่อยหนึ่งเขาเรียกว่าท่าตริพัง นักศิลปะเขาบอกว่าเป็นท่ายืนของมนุษย์ที่สวยงามที่สุด ไมเคิลแองเจโลแกะรูปเดวิดด้วยหินอ่อนสีขาว เดวิดก็คือต้นตระกูลของพวก อิสราเอลนั่นแหละพวกชาวยิวนั่นแหละนะเป็นรูปที่ยืนถือหนังสติ๊ก กำลังจ้องสู้กับยักษ์ที่ชื่อโกไลแอต เป็นรูปที่แสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เก่งเรื่อง แกะสลักหินเรื่องงานประติมากรรม ทีนี้ก็มีคนดูถูกนะในสมัยนั้นนะว่าไมเคิลแองเจโลนี่เก่งเรื่อง แกะสลักแต่ไม่เก่งเรื่องเขียน แต่ว่าไม่เก่งเรื่องเขียน พอสร้างโบสถ์ซิสตีนแล้วก็มีการ จ้างคนไปเขียนประกาศจ้างคนไปเขียนภาพที่ฝาผนังโบสถ์เนี่ยก็ ไมเคิลแองเจโลก็เลยรับงานรับงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเก่งทั้งด้านประติมากรรมและจิตรกรรม เขียนอยู่สี่ปี เขียน ทั้งเจดีย์ทั้งผนังเลยนะ ทั้งโบสถ์นั่นแหละโบสถ์ที่ว่า โบสถ์ซิสตีนเนี่ย เขียนฝาผนังด้วยเขียน เพดานด้วยเป็นงานที่ยาก แล้วไม่ใช่ว่าเป็นการเขียนสีแบบสมัยปัจจุบันที่เอาสีไปเขียนเป็นรูป เขาเขียนแบบเฟสโกเฟสโกเนี่ยเป็นวิธีการเขียนเนี่ยต้องฉาบปูน เอาปูนฉาบผนังก่อน แล้วในขณะที่ปูนยังไม่แห้งเนี่ยเขียนสีลงไป เขียนสีลงไปในขณะที่ปูนฉาบยังไม่แห้งทำให้สีที่มันติดอยู่นานอยู่ได้เป็นพันปีทนมาก ทนกว่าการเขียนแบบบ้านเราเยอะเลยไม่ร่อน ในคนเขียนมันต้องเร็วต้องแม่นด้วยเพราะมันเวลามันจำกัด แล้วการเขียนนี่ก็ต้องเขียนเพดานนี่ก็ต้องนอนหงายเขียนนะตั้งนั่งร้านขึ้นไปแล้วนอนหงายเขียน สมัยนั้นเนี่ยไม่มีพวกหลอดไฟอะไรเนี่ยในโบสถ์ก็มืดก็ต้องจุดตะเกียงเขียน เขียนอยู่สี่ปีเขียนเสร็จเนี่ยไมเคิลแองเจโลเนี่ยสายตาเสียเลย แต่ว่าถือว่าเป็นงานจิตรกรรมที่สมบูรณ์แบบมาก คนทำก็มีความพยายามมาก ลงทุนลงแรงลงกายลงใจลงฝีมือทุกอย่างจึงว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในงานจิตรกรรม ก็โบสถ์ซิสตีนนี่แหละโบสถ์แห่งนี้เขาจะใช้เป็นที่คัดเลือกพระคาร์ดินัลสามร้อยห้า สามร้อย ร้อยสามสิบห้ารูป หนึ่งคนจะได้เป็นพระสันตะปาปา การประชุมเลือกพระ สันตะปาปาเนี่ยเขาเรียกว่าการประชุมแบบ conclave conclave ภาษาละตินแปลว่ามาพร้อมกับกุญแจ อาจจะแปลว่าถือกุญแจมาด้วยก็ได้ กุญแจหมายถึงอะไรหมายถึงว่าการประชุมเป็นการประชุมแบบปิดลับ ลับขนาดที่ว่าห้ามใช้โทรศัพท์ ห้ามพูดคุยกัน นะพระคาร์ดินัล ร้อยสามสิบห้ารูปเนี่ยห้ามคุยกัน ห้ามใช้โทรศัพท์ แล้วก็ห้ามออกไปไหนจนกว่าจะเลือกพระสันตะปาปาได้ วิธีเลือกเขาก็จะให้เขียนใส่กระดาษ เขียนชื่อใส่กระดาษ หนึ่งวันเนี่ยเขาให้เลือกสี่รอบเช้าสองรอบ เช้าสองรอบเย็นสองรอบถ้าไม่ได้ก็ต้องเลือกวันต่อไป ปรากฏว่าไม่ได้ใช้เวลาวันสองวันนั้นในการที่จะเลือกพระสันตะปาปาเนี่ยบางครั้ง ใช้เวลาสองปี มีครั้งนานที่สุดอะสองปีสี่เดือน ก็ต้องอยู่ในนั้นตลอดออกไปไหนไม่ได้เพราะเป็นการประชุมแบบคอนเคฟ ปิดลับ เขียนชื่อใส่กระดาษแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าอย่าเขียนด้วยลายมือที่คนอื่นรู้ว่าเป็นใคร ลับขนาดนั้นนะ แล้วต้องได้คะแนน สองในสาม สองในสามก็ถ้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนก็น่าจะประมาณเก้าสิบรูปนั่นแหละ ต้องต้องได้เก้าสิบรูปเป็นเอกฉันท์ถึงจะได้เป็นพระสังเป็นพระสันตะปาปา อันนี้คือวิธีการเลือกของเขา ถ้าเลือกไม่ได้สมมติว่าวันนี้เลือกไม่ได้เนี่ยเขาจะเอากระดาษที่เขียนชื่อมาเผานะ เผาแล้วก็ใช้ฝุ่นสีดำ คนที่ว่ามาคอยดูว่า ใครจะได้เป็นสันตะปาปาเขาจะอยู่เต็มเลยรอบเนี่ยถ้าเห็นควันสีดำเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นควันสีขาวแสดงว่าเลือกสันตะปาปาองค์ใหม่ได้ นี่คือวิธีการเลือก พระสันตะปาปาของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เป็นวิธีการที่ทำกันมา เก่าแก่เป็นพันปี ถือว่าเป็นการประชุมเลือก ประมุขที่เก่าแก่อันดับต้นๆของโลกเลย นานๆจะมีสักครั้งที่มาพูดเนี่ยก็ให้เราลองติดตามข่าวดูกันแล้วกันอาจารย์ก็ดูจากข่าวนั่นแหละ มีรายละเอียดมากมายเป็นความรู้ที่น่าสนใจถึงจะเป็นเรื่องของศาสนาคริสต์แต่เราเป็นชาวพุทธเราก็รู้ไว้เป็น เครื่องประดับความรู้ของเรา